ไอ้ความสบายใจที่ว่ามันไม่ มันถูกต้องนั่นแหละเรียกว่าบุญ คนเราถ้าไม่รู้จักบุญก็ไม่เห็นบุญทำบุญก็ไม่เห็นบุญ การรู้สึกนึกคิดที่ถูกต้องนั่นเองมันมีความสุขความสงบ จากเหตุการณ์ต่างๆท่านเรียกว่าบุญ ความวุ่นวายต่างๆที่มันไม่สงบนั่นท่านเรียกว่าบาป นะมันเป็นใจอย่างนี้แต่ว่าบาปบุญนั่นมันมีอยู่ แต่คนบางคนที่มืดบอดก็ว่าบุญไม่มีบาปก็ไม่มี อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือคนหูหนวก เสียงมันดังอยู่บ่ได้ว่าเสียงไม่มี รูปมันมีอยู่คนตาบอดก็ว่ารูปมันไม่มีอย่างนั้นเป็นต้น อันนั้นเขาก็พูดถูกเหมือนกัน พูดถูกคำของเขาพูดถูกความนึกคิดของเขาแต่ว่ามันไม่ถูกความจริง ไอ้ความจริงนี่ไม่ใช่ว่าเราชอบอันใดมันจริงอันนั้นนะไม่ใช่อย่างนั้น